ก็สวัสดีค่ะจากร้านต้นยางยนต์หรือ tjautomax นะคะ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคมนะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าเก่ามากนะคะ ที่เลือกกลับมาใช้บริการที่ร้านเรานะ ก่อนหน้านี้คุณลุงต้องการเปลี่ยนแต่ยางใหม่ ยางสี่เส้นนะ แต่พอดีดูล้อแม็กแล้วถูกใจอ่าก็เลยอัปเกรดไปเดียวทีเดียวเลยนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็ก Revo ขอบ สิบเจ็ด นะ ใส่ขึ้นมาก็สวยงามตามที่เห็นแต่จะติดตรงที่ฝาด้านหน้านิดหน่อยนะ ก็คือเหมือนดุมล้อมันยื่นออกมา อันนี้ก็ขออนุญาตพูดตามตรงนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆ ก็จะไม่มีปัญหาตรงส่วนนี้เดี๋ยวพอเดี๋ยวโบจะพาไปดูยางนะคะ ตัวนี้เป็นยาง Dunlop เอ ที นะบอกเลยล้อแม็กพร้อมยางหมื่นกว่าบาทเท่านั้น ตัวนี้เป็นยางสภาพป้ายแดงนะ ตุ่มยังอยู่ชัดเจนเลยค่ะ เดี๋ยวโบให้ดูนะ ต้องขออนุญาตปัดฝุ่นนิดนึง นี่เลยนะคะ คีบยางและก็ตุ่มยังอยู่ชัดเจน ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจเป็นยางใหม่ ๆ แบบนี้เลยนะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ แม็กพร้อมยางในราคาเบิกยางใหม่ก็ถูกใจคุณลูกค้าแน่นอนค่ะ ถ้าสนใจยังไงโทรเข้ามาคุยกันได้นะคะ ร้านเราอยู่แถวพระรามสองบางขุนเทียนค่ะเลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตรนะ ร้านเป็นเต็นท์สีขาวขาวแดงตามที่เห็นในคลิปเลยนะคะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวโบขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ